คลิปนี้น้ำตาซึมเบิร์ดแฟนแตงโมกับกิริยาที่แสดงออกหลังเจออั้ม พัชราภาและเพื่อนๆ ถือเป็นหนึ่งคลิปที่แชร์ต่อกันมากที่สุดนาทีนี้กับโมเมนต์พาน้ำตาซึมระหว่างอั้มพัชราภา เอสุภชัยและแก๊งเพื่อนสนิทของแตงโมนิดากับเบิร์ดแฟนหนุ่มนอกวงการของแตงโมหลังได้เจอกันเป็นครั้งแรก ซึ่งเบิร์ดเคไปขอบคุณเพื่อนๆของแฟนสาวที่เป็นหัวเรี่ยวหัวแรงจัดงานอาลัยแตงโมอย่างดีที่สุดด้วยท่าทางสุภาพและเบิร์ดยังไม่ยอมนั่งบนเก้าอี้แต่นั่งที่พื้นจนอั้มพัชราภาต้องลงไปนั่งที่พื้นด้วยและขอให้เบิร์ดขึ้นมานั่งเก้าอี้ด้วยกัน เรียกว่าเป็นภาพอีกหนึ่งโมเมนต์ที่ประทับใจปนเศร้า